นายชัยวิทย์ เผื่อนอุดม ผอ.ททท.สำนักงานสมุทรสงครามเปิดเผยว่า จังหวัดสมุทรสาครโดยหอการค้าจังหวัดกำลังจะจัดงานใหญ่อีกครั้งค่ะ นั่นก็คือเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่ 4 ตอนกุ้งแอนด์เดอะแก๊ง ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ โดยใช้พื้นที่ตลาดทะเลไทยเป็นพื้นที่จัดงาน ซึ่งถือว่าครบทั้งอาหารทะเลสด แห้ง ผลไม้ และสินค้าเกษตรค่ะ สำหรับเทศกาลกินกุ้งสมุทรสาครครั้งที่ 4 นี้นะคะ ทางผู้จัดงานมีการเพิ่มเติมอาหารทะเลที่หลากหลายมากขึ้น เรียกว่าครบจบที่เดียวทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา และยังได้ร้านอาหารชื่อดังหลายร้านมาร่วมออกงานค่ะ ชูศักยภาพความเป็นเมืองอาหารทะเลของสมุทรสาคร เป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด และกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ โดยนักท่องเที่ยวสายกินห้ามพลาดงานนี้เด็ดขาดนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1672 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
พบกับงานเทศกาลกินกุ้งของสมุทรสาครนะครับวันที่ 7-11 พฤศจิกายน 2567 นี้นะครับในงานนี้ครับที่ตลาดทะเลไทยนะครับของสมุทรสาครก็ต้องบอกว่างานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ต้องบอกว่างานนี้มีครบครันเลยอาหารการกินนะครับนี่นะครับปีนี้ก็จะเป็นเทศกาลกุ้งแอนด์เดอะแก๊งด้วยนะครับ ก็จะมีเทศกาลที่มีกุ้งอร่อยๆครับอาหารทะเลมากมายนะครับนี่นะฮะปลาทูหน้าเลือดเชือดหญิงก็มีนะฮะ มาเลยนะครับวันที่ 7-11 พฤศจิกายนนี้นะครับหรือหาข้อมูลไม่ได้ก็โทรไปที่ 1672 นะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับเชิญนะครับเชิญมาเที่ยวเชิญมากินหาความสุขได้ครับที่สมุทรสาครครับ